เอาเรามาดูเกมส่วนกลับยกไปให้ซองฮึงมินนะหลุดเดี่ยวล่อเป้าเจอแซนด์วิชสองคนแล้วยิงไปเลยฮะโอ้โห เข้าไปได้เยี่ยงไรโดนสกัดแบบนี้ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการซื้อขาย ไอ ดี คุ้มค่าปลอดภัยต้องที่นี่เลยโดยพ่อค้ามืออาชีพผ่านการซื้อขายมามากกว่า หนึ่งพัน ครั้งบริการรับ พี ซี แถมยังมีบริการโอน M ด้วย เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นสนามกันด้วยนะวันนี้นะครับอย่างที่ปกคลิปได้เห็นวันนี้เราจะมารีวิวทีมของบางบอลลูเปอร์ ซี จี นั่นเองฮะ ไงก็ขอบคุณน้องบอลด้วยละกันที่ให้ ไอ ดี ยืมมารีวิวนั่นเองก็เป็นโอ้โหแทบจะแบบตัวโหดๆทั้งนั้นเลยละกันนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยละกันนะครับมีคลิปใหม่ลงทุกวันเลยละกันนะครับวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีหลายตัวมากที่จะแบบรีวิวมีทั้งยูเซบิโอ ซองฮึงมินเอเดนอาซาคือแบบตัวบวกแปดที่เราแบบไม่ค่อยได้เห็นกันในปกตินั่นเองส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเข้าไปดูที่ด้านในกันเลยฮะนี่เลยฮะผู้ชมดูไว้ซะก่อนนะผมขอปิดหน้าผมไว้ก่อนละกันนะครับโป๊ะ นี่ครับทีมแบบว่าสุลต่านเลยนะมูลค่าทีมสามแสนหกล้านละ เอาง่ายๆสามล้านล้านละกันครับตีแบบตีกลมๆสามล้านล้านละกันครับโอ้โหแล้วดูฮะยูเซบิโอโคตรเถื่อนดูพลังซะก่อนนะร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสองจบสกอร์ร้อยสามสิบพลังการยิงร้อยสามสิบแล้วดูฮะค่ายืนตำแหน่งกับปฏิกิริยาตรงนี้ใครจะไปตามทันวะเนี่ยแล้วประจวบกับนิสัยที่มีอยู่คือเลี้ยงบอลหนีหนึ่งหนึ่งเลี้ยงบอลได้ไวแน่นอนแล้วถนัดสองเท้าได้เป็นตัว meta เลยนะฮะแล้วก็ทางด้านฝั่งซ้ายก็เป็นเอเดนอาซาและขวาเป็นซองฮึงมินแล้วเป็นปี
Okay.
CAP บวกแปดนั่นเองครับโอ้โหขอดูราคาแต่ละตัวฮะโอ้โหห้าแสนล้านโอ้โหแล้วดูฮะแต่ละคนครับซองฮึงมินถนัดสองเท้านะส่วนเอเดนอาซาถนัดเท้าขวาห้าเท้าซ้ายสี่นั่นเองครับโหดจัดแล้วเป็นคู่กองกลางครับเป็นลุดกุลิตแล้วก็มิเกลเอสเซียเป็นไอคอนบวกหกด้วยนะครับผู้ชมนะแล้วก็เป็นลุดกุลิตเป็นกลางรับนั่นเองส่วนกลางลุกไม่ต้องห่วงเลยครับเควินเดอบรอยเนอร์ครับก็เมื่อคืนก็เพิ่งตกรอบไปสำหรับแมนซิตี้นั่นเองนะฮะแล้วส่วนคู่กองหลังนะเป็นฟาบิโอคานาวาโรแล้วก็อันโตนิโอรูดิเกอร์นั่นเองครับคือคานาวาโรเนี่ยคือต้องบอกแล้วเป็นนักเตะตัวเล็กที่ในเกมถือว่าเล่นใช้ได้เลยนะครับใครที่เล่น FIFA Online สามต้องเคยผ่านมือกันมาบ้างนะสำหรับคานาวาโรนั่นเองครับแล้วส่วนแบ็กซ้ายขวาก็อย่างที่รู้ว่าเอ็มบาบูกับเตโอเฮอร์นันเดสอยู่แล้วครับตัวนี้ก็ทีเด็ดเลยนะฮะ แล้วก็ประตูครับอย่างเมนดี้บวกแปดครับปีฮอตครับ เหนียวแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ส่วนตัวสำรองนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแต่ส่วนมากเน้นเป็นตัวจริงมากกว่าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไงเข้าไปดูที่ไฮไลท์ด้านในเลยเดี๋ยวผมจะแยกเป็นตัวละให้ละกันนะครับอาจจะเป็นยูเซคลิปนี้ซองมินคลิปหน้าอะไรประมาณนี้ไงเดี๋ยวตามเข้าไปดูที่ไฮไลท์เลยฮะเอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของฮึงมินซอนซองฮึงมินนั่นเองนะฮะก็เป็นกองหน้าชาวเกาหลีนั่นเองครับตอนนี้อายุอานามกันสามสิบก็ไปแล้วสำหรับซองฮึงมินครับแต่ว่า หน้านี่ยังหล่ออยู่เลยครับตีซองครับมาดูจังหวะแรกก่อนเลยฮะยิงมุมแคบโชว์ไปก่อนนะโอ้โหยิงหลังเท้าได้แรงแน่นอนครับราคาในตลาดก็มา สี่ถึงห้า แสนล้านถ้าใครเป็นสุลต่านผมแนะนำเลยครับตัวนี้ไม่ควรพลาดนะถนัดสองเท้าแล้วเป็นบอกเลยว่าเป็นลูกรัก GM เกาหลีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับชาวบุญกุลแล้วก็ซองฮึงมินนะมาดูลูกนี้คิวินดิบรอยครับหมาโซเลสซัวเรสนะเห็นล่างๆโล่งๆต่อใครหนึ่งทีดูครับซองมินดูว่าความขยันเบียดโอ้โหมุดได้แล้วจบสกอร์ไปฮะ เป็นไงฮะ คือผมบอกเลยว่าคลิปนี้ซองฮึงมินจะมีให้ดูทุกลูกทุกรูปแบบไม่ว่าจะการวิ่งการเบียดการสมดุลต่างๆมีหมดเลยนะฮะเราจะได้ประกอบการตัดสินใจว่ามันเก่งสมคำล่ำลือหรือเปล่าสำหรับเจ้าปี CAP บวกแปดเองครับซองมินดูว่าลูกนี้ เนี่ยโอ้โห ขอแค่มีโอกาสยิงเอาง่ายเหมือนกับเป็นตัวแทน ronaldo เลยก็ว่าได้แต่ว่าอาจจะแบบว่าเตี้ยกว่า ronaldo กับบางกว่า ronaldo นิดนึงนะครับแต่ว่าทำทุกอย่างได้เหมือน ronaldo เผลอๆอาจจะเก่งกว่าแน่นอนแล้วถ้าใครแบบว่าเล่นท่าผิวๆเนี่ยนะฮะ ก็สำหรับหลายๆคนก็อาจจะมองว่าปียี่สิบเอ็ด ที วาย ยี่สิบสอง ที วาย มันเก่งใช่ไหมแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยลอง cap บวกแปดนะฮะหรือเอาง่ายๆถ้าใครงบไม่เยอะก็ลองเป็นปี cap บวกห้านะฮะโหสัตว์แน่นอนดูลูกนี้หลุดเป็นช่องอย่างนี้โอ้โห ใครจะมาตามทันล่ะฮะจังหวะเนี้ย สำหรับใครที่งบไม่เยอะนะครับก็ลองเป็นปี cap หรือปีกัปตันดูนะบวกห้าก็พอแล้วสำหรับซองฮึงมินนะครับก็เป็นกัปตันทีมชาติเกาหลีด้วยนะครับตอนนี้ครับซองฮึงมินครับโอ้โห คือบางคนเนี่ยอาจจะจับเขาเป็นตำแหน่งริมเส้นหรืออะไรอย่างนี้แต่ผมคิดว่ากองหน้าเขานี่คือ the best เลยนะฮะแต่ว่าก็ต้องมีตัว support หรือตัวจ่ายบอลอย่างเควินเดอบรอยหรือตัวจ่ายบอลดีๆให้เขาด้วยนะฮะมาดูลูกนี้กุลิตครับวางโอ้โหโล่งๆรอบเป้าอย่างนี้ไม่เหลือซองมินเนี้ย ปิ้วโอ้โหชิบหายดีฮะอย่างนี้โอ้โหชิปอย่างนี้ก็ชิปหายดีว่าฮะอายกันทั้งไลฟ์ครับผมบอกเลยมาดูเกมสวนกลับกันบ้างครับซองมินต้องแก้ตัวฮะไปแล้วยูเซบิโอยูเซบิโอโอ้โหคลิปที่แล้วก็เป็นยูเซบิโอนะครับใครที่ยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูกันก่อนละกันก็คลิปแรกเนี่ยของไอดีบางบอลก็จะเป็นลุยส์เลสยูเซบิโอแล้วก็เป็นซองฮึงมินนั่นเองนะผู้ชมครับโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยฮะโหดแน่นอนครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยละกันหรือใครที่มีไอดีเทพๆโหดๆเนี่ยสามารถส่งเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามเองครับก็ตอนนี้เนี่ยมีไลฟ์สดใน YouTube เกือบทุกวันเลยนะครับอ่ะทุกวันก็ได้ครับถ้าวันไหนไม่ได้ไลฟ์เนี่ยผมจะแจ้งผ่าน Facebook ไว้ก่อนละกันนะครับส่วนไอ้ Facebook เส้นสนามนะพูดถึงเนี่ยมาดูลูกนี้คอร์สมาลูกนี้โอ้โหครับเป็นตาไฮไลท์เดอะบอยเฉยนะแต่ก็อย่างที่บอกคือการเริ่มต้นจากซองฮึงมินนั่นเองครับแล้วก็มาจบที่เดอะบรอยเองครับคุณผู้ชมลองดูความคุ้มค่าดูบวกห้าก็โหดแล้วเพราะว่าผมใช้บวกห้าก่อนแล้วค่อยไปใช้บวกแปดความรู้สึกมันอาจจะต่างกันอยู่ประมาณนึงแหละแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้อารมณ์ใกล้ๆกันเลยสำหรับบวกห้ากับบวกแปดนะฮะมาดูซองมินลูกนี้เลี้ยงเดี่ยวมันไม่มีกองหลังโอ้โหเลี้ยงเดี่ยวมันชีวิตจริงโอ้โหหลุดรอบเป้าอย่างนี้ซองมินไม่น่าเหลือฮะแล้วปั่นไปเลยฮะ แล้วเป็นคนที่ยิงปั่นดีมากนะคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าลูกปั่นลูกยิงไกลนี่เขาทำได้ครบเลยนะสำหรับเจ้าซองฮึงมินนะครับปีนี้ โอ้โหแนะนำเลยนะใครมีงงมีงบนะผมแนะนำเลยนะครับซองมินเนี่ย คือคิดว่าหลุยส์ซัวเรสยูเซบิโอโหดแล้วใช่ไหมมันดูซองฮึงมินซะก่อนครับเป็นคนที่แบบว่าเป็น meta อีกหนึ่งตัวที่คนใช้เยอะซะด้วยนะครับก็ส่วนมากคนจะไม่ค่อยใช้ปี cap กันนะใช้เป็นปียี่สิบเอ็ด ที วาย สอง ที วาย ครับนี่ฮะซองมินครับม้วนไปหนึ่งทีฮะ นี่ม้วนหนึ่งแล้วกดเลยฮะเนี่ยคุณผู้ชมดูความผิวอ่ะ ผมว่าผิวกว่า ronaldo อีกนะเนี่ยเห็นว่า ronaldo เก่งแล้วเจอซองฮึงมินเข้าไปนี่ผมเนี่ยโอ้โหมีความคิดอีกแนวหนึ่งเลยนะเอาเอ้ยซองฮึงมินแม่งเก่งจริงว่ะแล้วยิ่งเป็นปีที่แบบว่าราคามันแบบว่าจับต้องได้ในราคาบวกห้านะครับหรือบวกแปดก็ได้สำหรับใครที่งบเยอะนะฮะผมรู้ว่าผมคิดว่าห้าแสนร้อยผมว่าไม่เสียดายเงินแน่นอนนะมาดูเกมสวนกลับจังหวะนี้กันบ้างครับนาที่แฟงรายการมาชีรุดกุลิตครับนี่ดอกบอลโชว์ไปหนึ่งทีฮะนี่อายเขินเขินนะกดท่าผิดนะฮะโอ้มาแล้วรุดกุลิตรุดกุลิตวางบอลโอ้โหแล้วหลุดล่อเป้าอย่างนี้ดูฮะดูลูกดื้อลูกขยันนะดูฮะแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วกดปั่นไปเลยครับ โอ้โหผมนี่ช็อกเลยคือแบบว่าไม่ต้องแบบว่าไปขยับตัวไกลหรือไม่ต้องไปให้บอลมันห่างตัวเยอะนะครับยิงยังไงก็ยิงให้มันเข้านะผมบอกเลย โอ้โหยิงได้ทุกรูปแบบจริงครับตีซองฮะกองหน้าทีมชาติเกาหลีดูดิ ไม่แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะแล้วคือเป็นคนที่ผมรู้สึกว่ามันถนัดสองเท้าจริงๆอ่ะบางคนแบบว่าถนัดสองเท้าก็จริงอะอย่างผมสมมุติเลยอย่างผมเป็นแฟนหงเนี่ยโชต้าถนัดสองเท้าก็จริงแต่พอได้เท้าซ้ายในบางทีมันก็ยิงเหวอๆเหมือนกันครับแล้วซองฮึงมินคือไม่มีเหวอเลยคือเอาง่ายๆถ้าคุณไม่เคยดูบอลคุณจะไม่รู้เลยว่าซองฮึงมินถนัดเท้าไหนถ้ามาเล่นจริงๆนะคือมันยิงได้สองเท้าแล้วจบได้สองเท้าจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็ สิ้นสุดฤดูกาลนี้ก็ไม่แน่อาจจะย้ายทีมก็ได้ซองมินใครจะไปรู้นะแล้วก็เจเกนเขาก็แอบชอบอยู่เหมือนกันนะฮะ ถ้ามา liverpool ก็ผมบอกเลยว่าสบายอ่ะจี๊ดแน่นอนนะลุดกุลิตครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปคลิปหน้าจะเป็นรีวิวกองกลางครับลุดกุลิตแฟงรายการแล้วก็เควินเดบรอยเองก็เป็นกองกลางอีกสามตัวที่คนค่อนข้างที่จะใช้เยอะเลยนะครับสำหรับสามตัวนี้ก็เป็น meta ด้วยฮะแล้วดูลูกนี้ครับบอลอยู่นิ่งๆแล้วกดไปเลยครับดูคือเป็นคนที่ยิงแล้วบอลพุ่งไปข้างหน้าแบบโอ้โหโหดมากๆนะครับ ทำเป็นเล่นไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ได้ขยับเลยแบบโอ้โหยิงเต็มแรงแล้วบอลแบบเสยขึ้นฟ้าไปอย่างเงี้ยโอ้โห the best จัดจริงๆฮะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยผมคิดว่าเป็นลูกโหม่งอีกเหมือนกันนะสำหรับซองมินนะข้อเสียอาจจะเป็นลูกโหม่งเลยอาจจะโหม่งไม่ค่อยดีนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้โหม่งแล้วดูลูกนี้ฮะ ผมชอบซองมินตรงลูกนี้แหละคือตอนถ้ามันจะมีถ้าจำไม่ผิดถ้าใครดูในไลน์นะเบนเซม่ายูเซบิโอซัวเรสยิงลูกนี้ยิงออกนะครับอีกเปิดชาร์จมาแบบนี้แล้วชาร์จจ่อๆเนี่ยยิงออกนะฮะแต่ซองมินยิงเข้าอ่ะผมก็เลยเอ้ยโหถ้ากูมีเงินสี่ห้าแสนล้านกูจัดแน่นอนนะซองฮึงมินนี่นะฮะ คือช่วงนี้ก็ต้องบอกแล้วว่าตลาดมันแบบว่าเงินค่อนข้างเฟ้อนะครับในตลาด FIFA Online 4 ตอนนี้นะครับเงิน M ก็เริ่มจะหาง่ายอะไรเงี้ยแนะนำว่าถ้าใครแบบมีงบหรืออะไรเหลือๆก็แนะนำเลยครับตัวนี้โหดแน่นอนครับไปกันต่อครับหลุยส์ซัวเรสนะนี่ยกบอลในแฟงไร้กาดมาแล้วซองมินดูลูกดื้อดูลูกดื้อลูกนี้ดีฮะ เปี่ยงนี่ฮะโอ้โหความขยันแล้วดูซัดเลยครับโอ้โห บอลโค้งกว่านี้มันมีอีกไหมฮะเดี๋ยวมารอดูภาพช้าเลยฮะ มันจะทำให้ผมรู้สึกมันอัศจรรย์อะตัวนี้ซองมินนะดูลูกยิงลูกโค้งลูกนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมจะรู้เลยว่านี่แหละสมกับค่าตัวสี่ห้าแสนล้านดูว่าลูกนี้ สมกับ GM อวยครับปั่นลูกนี้โอ้โห ปั่นแทบจะโค้งออกนอกประตูแล้วมันโค้งเข้ามาคุณผู้ชมคิดดูดิ จะโหดอะไรขนาดนั้นมาแล้วซองมินนี่นี่มาเองดูความผิวนี่นี่โอ้โหดูดิบอลนี่คือติดเท้าเลยนะผมบอกเลยนะครับใครบอกว่าคนนั้นคนนี้เลี้ยงบอลติดเท้านี่เลยฮะซองมินนักเตะสารพัดประโยชน์ครับริมเส้นยันกองหน้าฮะ โอ้โห หาช่องมั่งแหละเลี้ยงคือเป็นคนที่เลี้ยงดีอยู่แล้วมีพลังแฝงนี่แล้วเลี้ยงดีอยู่แล้วบอลติดเท้าดีมากๆพลังการยิงส่งพลังปั่นก็ได้ยิงก็ดีคือมันได้ทุกรูปแบบยกเว้นการโหม่งจริงๆว่ะสำหรับซองฮึงมินนะ ข้อเสียมีแค่ข้อเสียเดียวแหละซองมินคือความแข็งความเบียดนี่ลูกดื้ออะไรมีหมดครับซองฮึงมินนะมาดูลูกนี้มาอีกแล้วมาแล้วทางขวาซัวเรสซัวเรสดูแล้วลูกนี้จับมาไกลๆแล้วยิงไปเลยฮะโอ้โห ถ้าเป็น liverpool กูนี่จับอย่างนี้ยิงเบาโคตรๆนะครับแล้วนี่คือโอ้โหยิงโคตรแรงอะ แล้วประตูที่ไหนมันจะรับได้ล่ะเพื่อนยิงอย่างเงี้ยใครจะเล่นกับมึง โอ้โหดูภาพช้ากันหน่อยฮะ ดูฮะแล้วพลิกตัวแล้วดูยิงฮะยิงโคตรแรงครับ โอ้โหพลังแฝงบวกแปดโอ้โหแล้วดูฟรีคิกลูกนี้ฮะโอ้โหเล่นอย่างแรงนะมิลิเตานะอีริกเทนฮากยกใบเหลืองให้เลยครับอีริกเทนฮากโอ้แล้วเป็นใบแดงด้วยโอ้โห ที่แรกลูกนี้ผมว่าจะใช้กุลิตยิงแต่ว่าเอ้ยแม่งลืมไปเป็นไฮไลท์ของซองฮึงมินผมก็ลองดูฮะเป็นการยิงฟรีคิกแรกของซองฮึงมินครับ มาดูลูกนี้ฮะ ซองฮึงมินอยู่ที่บอลครับเปี้ยงโอ้โหทะลุกลางไปเลยฮะโอ้ผมยังตกใจอยู่เลยในไลฟ์เอามึงเข้าได้ไงวะเหี้ยทะลุกลางเฉย แล้วเป็นคนที่วางเท้าดีด้วยนะฮะประเด็นนะเออ โอ้โหไร้กาดนะโอ้คือแบบว่าเอาจริงนี่คือคลิปไฮไลท์สักยี่สิบนาทีผมก็ดูว่าดูแต่อ้อมตัวแล้ววิ่งไปแล้วซัดเลยครับดูลูกนี้หนึ่งปุ๊บแล้วเปี้ยง โอ้โหมันแค่วอลเล่โง่ๆเลยนะครับแต่ทำได้ยังไงครับซองฮึงมินเนี่ย โอ้โหไม่แปลกใจแล้ว GM อวยจริงๆครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับซองฮึงมินครับแล้วคนอย่างว่าใช้กันทั่ว FIFA Online สี่นะดูวอลเล่ลูกนี้ครับ โอ้โหคิดถึงเฟอร์โนตอเรสเลยนะยิงอย่างเงี้ยโอ้โห ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูและชื่นชอบการพากย์หรือการรีวิวก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้แล้วกันครับแล้วตอนนี้ช่องเราก็มีสมัคร member ด้วย member ตอนนี้น่าจะมันเกือบสี่สิบคนแล้วท่านผู้ชมในก็ถ้าใครสนใจสมัครก็สามารถสมัครได้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ member ของช่องเส้นสนามนั่นเองครับแล้วก็ใครมี ไอ ดี โหดๆหรือตัวโหดๆเนี่ยก็สามารถส่งเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามนั่นเองนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะเดี๋ยวรอดูไฮไลท์ที่เหลือแล้วกันว่ามันโหดจริงสมคำล่ำลือหรือเปล่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
We couldn't get any closer. We couldn't get any closer. Watching it end again and again. I feel it in ways you follow me. I'm drifting to places I should leave. So close to the edge of something so perfect. We were too scared to take the leap. I'm missing the way we used to be. Let me go. Let me in this mess I'm falling. Never know. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. We couldn't get any closer.